เอาแล้วอยู่นี่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เตรียมตัวไปงานแล้วครับ
เอาหมอนล็อกคอไปล่ะ เอาบ่
บ้านหนองศาลาใต้ ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากที่ฝนตก
เนาะ เจ็ดคลิปพอดี
ฝนหยุดแล้ว ตอนนี้หยุดแล้วครับ
ไปรถยิงแล้วมื้อนี้
ฝนตกเกือบทุกมื้อครับช่วงนี้ เข้าสู่หน้าฝนละ
เอาไปงานแล้วมื้อเดียวไข่ไหม
นี่อย่างเนี้ยเนี่ย
เอากุญแจรถลงมาแล้วบ่ กุญแจรถอยู่ทางบ้านแม่นบ่
ล็อกแล้ว เนี่ยก็ได้
บ่ได้ยิน
เออ เดี๋ยวก็มา
ไฟกะดับครับ ฝนตก
ฝนตกไฟดับ
ไฟดับเบิดบ้าน
เอา
พ่อนนท์ มื้ออื่นเฮาไลฟ์สดบ่
อื่นเลยพ่ออีกไปสวนทุเรียน
ไปสวนทุเรียนเพิ่นว่า
สวนกันยามมื้อแลงซั่นหวา
ใช่ ยามมื้อแลงเนี่ยแบบแต่งตัวแบบแต่งตลกไปเลย เอาวะ เอาเด้อเด้อเด้อ ดันไปเฮ็ดป้าย
เออ งานนี้เฮ็ดป้ายไปเด้อ พ่อเอกเด้
ศิลปินรับเชิญ เอกวัฒน์ หนองคู แต่ว่าแดนเซอร์เป็นพ่อนนท์ผู้เดียว
ป้าดากับลุงเนี่ย โอ้ย บ่ได้ดอกป้าเอ้ย บ่ได้ดอก อ๋อ ผมมึงอีกที่แห้ง บ่ได้ซาบ่ ทำไมคือบ่แห้ง
แองจี้ กุญแจอยู่ในรถมีบ่ สตาร์ทไว้นะ เปิดแอร์ แสดงว่ากุญแจอยู่ทางเฮือน
เนี่ยพี่จีก็ได้ ให้พี่จีเป็นแดนเซอร์กับคนนึง ได้เถอะ แต่งหน้าตลกนะ
มื้อนี้ มื้ออื่น
ไป
มีอีก 2 วัน 3 วัน
หม่องหางไก่ตีพี่ ใส่ผมแล้วก็ใส่ซุ้มวางนะ กาดดาวโชว์นะ ตัวนี้จริงๆ แล้วนะ
ตัวที่เด็ดที่สุดดีบ่
เออ พอพันหลัก เออ บ่แม่นไก่หนุ่มดาวรุ่งบ่ได้ กาดน้ำโชว์อยู่นี่แหละ
โอ้ย มีแต่ขี้ไก่แล้วเนาะสิ
อ๋อ จังใส่พุ่มแล้วเนาะ
โอ้ย
ครับ
มันก็สิติดอันนี้ได้บาดนี่
อีหยังหม่องเลี้ยงไก่ติ ลงจากรถไปหม่องเลี้ยงไก่
เอาหมากเนี่ย ใบเนี่ย
ใส่ต้นบ่
นี่ไหม
น้องรักจัง
อิหยังก็
บ่
น้องรักจัง
หม้องไก่มีต่างหากอยู่
น้องรักจัง
เหมือนคนไหม ดู
เอากุญแจรถลงมาแล้วบ่
เอามันก็คือต้นโกศลต้นนี่ไหม
เออคือสน
เงี้ยบ่
เฮ็ดแล้วแหนมเบิ่งคือผมเนาะ
เออ
มีผมดู
เป็นผม
เอ้ยเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังบักสัง
อะไรนะ
อีเบี้ยไปแข่งกับเพื่อนนั่นไหม
บ่ใช่
เออ โอ้ผมมันสั่นเขาจะล้างเลย
มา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 พอกันมามา เก๋หน่อยเก๋ไง
ยังจีไปเบิ่งอัน
กระเทย
กุญแจอยู่ในหน้ารถเบิ่งสตาร์ทรถเนี่ยเปิดแอร์เนี่ย แต่บ่มีแสดงว่าอยู่ทางบ้าน
เก๋หน่อยเก๋ไงกระเทยกระเทยกระเทย
ไปถ่าย MV เพลงอุ๋งอิ๋งเด้ มืออยู่สาแก้วเพลงอันอิหยังก็เพชรดาวดิน
อยู่ปราจีนปราจีนแม่นบ่
อยู่ปาจีน
อืมปราจีน
ทีมนี่แหละทีมมันทีมเฮียปองนี่แหละ
มือ มือปราจีน
ใช่พูดเยอะอีกที
ถ่ายแบบเพิ่นที่ไปเก็บเขาเอื้นเนียงก่อนกินสดๆนะแบบ
เอาต้องแต่งหน้าบ่
ที่อันที่พี่นิ้วบอกว่า เชิญพ่อฮักแม่ฮักเด้เพื่ออยากเข้า MV
พอหักหน้าหลาย
ไปเลยเลย เออ แต่เพิ่นอีเพิ่นบรรยากาศสดอุ้งอิงไปถึงงานอย่างนี้สินะแบบเพิ่นอีก็ยีท้ายเก็บ
เอาเลย 23เฮาไปอันนั้นก่อนเนาะพ่อนอนอะไร
มีไลฟ์สดเด้วันที่23ยามกับค่ำ
แม่นแต่ว่าเพิ่นสิไปเก็บสตอรี่อยู่งาน
สั่ง โอ้ยสั่งว่าซั่น
เทวดาน้อย
ธรรมดาหน่อย
ธรรมดาหน่อย
เทวดาน้อย
เอาพอแต่แปะดี
เอาเหรอเฮาถ่ายยามใดจ้ะ
ๆแล้วยามเขาเวทีเขาเวทีบ่
สองมือเด้เพิ่นเก็บ สองมือ
บุรีรัมย์นำแม่นบ่
บ่ อีหยังมันมีอีหยังก่อนปลาจีน บ่มีปลาจีนแล้วก็บุรีรัมย์ติเออแม่นปลาจีนบุรีรัมย์สองมือ
แม่น ปราจีนกับบุรีรัมย์
มือติดกันนั่นล่ะ เห็นเพิ่นบอกอยู่มื้อนั้น ส่วนเพลงใครออกกับปล่อยวันที่17มิถุนา อีกเดือนนึงไปกับเบื้องหนังบัดนี้17กรกฎาคม
จีบนี่พอเขาให้จีบมันสิ ว่าแม่นแน่สิ
แบบผู้บ่าวก็ยิ้มให้มาขึ้นเลยจิ <laughs> ไปหน่อย ไปหน่อยห้องไว้ไว้สั่นว่าผู้บ่าวมายิ้มใส่ลูกอ่ะ มีเขียวครบบ่ล่ะ ผู้บ่าวมีเขียวครบบ่มาขึ้น
ล่ะบ่ฮู้ล่ะกำลังกินตำอันนั้นอยู่ล่ะก็เนี่ยเบิ่งเขาก็ยิ้มใส่
เออเป็นเนี้ยเห็นผู้สาวเท่าไหร่ก็อีเออเนี่ย
เอาพ่อเอกเบิ่ง
อืม
เอากับอีลีนเถอะเพื่อนเนี้ยไปเพื่อนย่างไปนี่แหละ
เห็นผู้สาว
เออ
ใจ
ไปหน่อยห้องไว้ไว้เลย
โอ้ยบ่แม่นเขาก็เอ็นดู
แต่ว่าเขียวบ่ครบด้วยพอเบิ่ง เมาอ่ะ
ตาเที่ยงบ่สำนันล่ะ
เออ
โอ้ยนอท้องขาวโอ้นอท้องขาวเนาะ
มันมักเย็นทองขาว
อืม เก็บแกงก่อนเลย
พวกนี้มักอากาศเย็นๆ
แม่นผมจะขึ้นไปรับกันนี่แหละว่าบอลอิงบ่ไป
วันนี้ไปต่างหาก
เอาอีกไปอีก
เอาเขาว่าอยู่งานมีฝนมาตกบ่
นี่คันนี้ถือเลขดูดูเด่น
เลขออกดี
ออกวนอยู่หันล่ะนี่
เขาไปทาง
อืม
มันเดินไปกันขึ้นรถ
ไหนพ่อ
วนไปวนมาอยู่นี่
พ่อไปเดี๋ยวโทรหา
ทางพายุ
ไปแต่พายุ
ตกอย่างเดียว
ทางมาอยู่ด้วยทาง
รักษาด้วยนะ
พายุตรงเลยแหล้ว
เอาบ่
โอเคไหม
ตรงเลย
ตรงไปเลย
อันนึกว่าเอาละทางนี้มันไปทางเดี๋ยวฉันกันทราลม
ตรงเลย แมน
กันทะลมอันนี้กันทะลัก
แล้วนึกว่า แต่ทางนี้เป็นกันทราลม
กับ กันทะลัก
กันทรา
กับกันทะลมคนละอย่างกัน
เราเลี้ยวไปออกกันทลมเราตรงไปไปกันทะลัก
อืม
กันทะละลมรัก
กันทะลมลัก
เขาต้องให้โกนเอาออกมันจะสิขึ้นหาเนี่ยให้แต่ โกนหาก็เพียง
คุณหา
หาเนี่ย
วันนี้มันออกงาน ที่เขาไปเฮ็ดกันได้
ปันบอปันนี้มันโกนได้อยู่เพราะว่าไม่หน่อยเกี้ยเกี่ยวให้แล้ว
เออว่าเป็นสิวดีดีเนี่ยมันวะ
เป็นหัวซิวดำๆ
นากระเจียงเนาะ
หนาเกี้ยงปุยลุยเสียแถมน้ำปุ๋ย
มื้อแลงครับมีเสื้อครับ
คือแถมน้ำปุ๋ย แต่แถมน้ำอันกั้งน้ำ
อืม
พี่น้องอยากได้เสื้อมา
ต่อยแล้วก็เป็นอยู่
หาได้เลยครับ
ได้10 นาทีจอย
อยู่ หน้าเวที
แลนสิบนาทีจอย
ได้ยินเสียงติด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 อยู่
เดี๋ยว แลนสิบนาทีลงโลหนึ่งตี
ขอบคุณ FC แฟนคลับ
ได้10นาทีสองสาม
พี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ไม่ค่อยกินเลย
อยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับมื้อแลงอยู่บ้านหนองศาลาใต้ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ไปละ
เดี๋ยวเตรียมตัวไปงานแล้วครับ70 กิโล
ผมเปียกกันยอเลย
จากบ้าน
มอง ไปหาพี่พี
มามามาพอกันมามามาพอกัน กี่หน่อยกี่ไงกระเทย
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กันทละ
<laughs> เกียร์หน่อยเกียร์ใหญ่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ